อาทิตย์เป็นอะไร เป็นอะไรกัน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เป็น
วันนี้เราอยู่บ้านนะคะ
พี่จะถามว่าถ้าว่าให้ภูมิรู้หนึ่งภูมิจะทำอะไร
คุณตาชอบมานอนอยู่ตรงนี้
ดีมาก
คุณแม่กับแม่อ้าวพอดีพอดีเลย พ่อมาเลย
เอาทีเป็นดีใจได้เป็นหนอนได้
เวลาอยู่บ้านไกลให้แม่เขามากินข้าวในบ้าน
น้ำเดือดแล้วนะก้อย
ไปเขากำนัน
โอ้ยมันพี่ยาก
อะไรระวังแตกนะ
เดือดแล้ว
ฮะ
เออไอ้นั่นเหยียบอะไรนี่
ยังไง
พาไปทำอะไรนี่ พาไปทำอะไรนี่เหยียบ
ไปอยากกิน
บอลงไปแล้ว ไปให้ตาเลย
เดือดที่ไหนยังไม่เดือด
แล้วกินข้าวกับชุบอะไรกับชุบ แม่กินน้ำคนป่วยก็ได้น้ำคนหนุ่มก่อนคนหนุ่มป่วย
อยู่ไหน
แล้วก็
รวดแม่มันถูกมันหลอก
ขนม เราไม่อยาก
ขาใครขามัน
มันเป็นเบาหวานเบาหวาน
โอ้ยถามจะเป็นยังไง
มันเป็นเบาหวานนะจ๊ะ
ยางเราได้จะเป็นอีก อ้วนนอน
แม่เป็นเบาหวาน
ก็เป็นยังไง
วิ่งหัว
ฮะ
วิ่งหัว
โอ้ยสอน
กินหลาย
กินหลายบ่
มันกินยาแล้วมันก็นอน
โอ้
กินล้างน้ำมันไม่ได้กินยังเลย
ไปกินมันก็เลี้ยงแล้วไม่กินมันทำกินหรอ ไม่อยากไปไหน
ต้มเกาหลี
ต้มเกาหลีไง จะ
ไม่มีหรอกต้มนะนะ
เนี่ย
กินแล้วก็มันมาล้างเอาของฉันทิ้งหมดนะ
มันเที่ยวไปเซเว่น
มันก็ไม่มี
ใช้ตะเกียบ
ใช่ไม่ใช่เด็ก
แม่
เออ เขาก็ไม่ที่เดิมสิเออชั้นบนนี่เห็นไหมนี่
แม่มันหากิน
ตะเกียบ
มันทอดกินมัน
พ่อแม่ผู้ที่สองคือกินมาได้
ยากเป็นไรอยากกินอันเกาหลี ก็เลยพาพ่อเขาก็พิมพ์ไว้ให้เป็นลูกเลยได้บ้าง
นี่เป็นลูกนะก้อยบอก
คุณเซไปซื้ออยู่เซเว่นคุณ
ไม่เป็นใช่
เซเว่นมันแค่คุณ ยายก๋วยเตี๋ยวตัวละ
กลับลาวกับพี่ไหมพีท
มาม่าเกาหลีห่อละ
พูดลาวไม่เป็น
กลับลาวกับพ่อเป้
ตาบอกก็เอาเนี่ย เอาเนยไว้แต่
โอเค
กลับลาวกับพ่อเป้นะ ไปขายของที่ลาว
บอกลาวโอเค
ไปขายของที่ลาว
น้องพี่ก็พูดแต่ไทย
อ่านไป
แล้วก็เข้าโรงเรียนที่เมืองลาวเลยเป็นสองภาษา
อ่านบอก
พูดมันอ่านเป็นได้ตัวลาว
อ่านถึงว่าเดี๋ยวอ่านถึง
อ่านเป็น
พูดไม่บอก
ก็ไก่เป็นแบบนี้
หลอกกันหลอก ผมจะมาขุดเป็นแบบขุด
โอ้พ่อปู่เพิ่นแพงเด้อให้ไก่ตัวบางใหญ่
จะไปต้มใช่ไหม
เอาพอปูถึงเครื่องบินลงมา
ฮะ
เบิ่งว่าไว้ไว้ไว้ นี่งอนรถปูมันต้นเดียวกันนี่ขี่คนรถขี่ขาถ้าเรานี่ตรงลงนี่มาว่าจะไม่ได้เสียงพูดไม่เสียงเดียวกับปู
บ่
เดี๋ยวมันไม่กันกับปู
พีทคิดถึงปู่ไหม คิดถึงไหม ปู่อยู่เถียงนาคนเดียวนะ เลี้ยงไก่เลี้ยงควายเลี้ยงวัว น้ำสีท่วมกระท่อมเลยเด้ น้ำในห้วยนะเห็นบ่
ไม่
จำได้ไหม ที่เขาทำโข ข้ามไป
สะพาน
เออสะพานนั่นแหละ
เคยไปจับปลาอยู่
เหรอ สนุกไหมไปบ้านพ่อปู่
สนุกและไปเล่นกับโมจิด้วย
ปู่ต้มไก่ให้กินบ่
ไม่ตอนนั้นเอาไก่มาฝากด้วย
นะ
ใช่
ปู่ว่าคิดถึงน้องพีชจังเลย เออ <laughs> ดีใจด้วยว่ะ ร้านปู่เด้พีชเจ้า ตัวร้านปู่
วิรอกินกัน ใส่หมูเลย
โอ้ยคุณขี้เหนียงผักแท้ คืออยากแท้
อันตรายมากเลย
คือใจเธอเนาะ พี่กินมาม่าเสร็จไปเล่นทุ่งนานะ
ไปทำไม
โอ้เล่นทุ่งนาบ้านแม่ติ๋ม
ไปไหม ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ
เปเป้ ทำไมเปเป้ไม่ซื้อแบบเผ็ดคูณสาม
โอ้ไม่มี
มันบ่เห็น
ไม่มี
นี่ดูสิ
คนเลยคนเลยคนเลยมาพี่เป็ด
คุณตาก็ยังบ่มาคุณกินข้าวบ่วะ
นี่พี่น้องมาม่าเกาหลี
เอายังเจ้าอาคลิปดิ
<laughs> สวัสดีพี่น้องทำไม
พี่ไปสวัสดีแล้ว
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
มาเปรี้ยวนี่
อร่อยไหม ต้องไปเอาน้ำตาลมาใส่นะ
น้ำตาล พี่เป็ดไปเตรียมน้ำตาล
มันใช้เบื้องน้ำก่อน น้ำรถหรือเปล่า
ลดหรือยังดูดี
น้ำรถหรือยัง
มีคุณหนึ่ง
บ่
ดีกว่าคุณ แต่ก็ดีกว่า
ๆอ่ะเปเป้
มันชิบเฟสที่
อะไร
ไปชิไปกล้ากินเนาะ
มาพี่เป้
มาลุย Let's go
ขี้ยากก็
มาดูกันเร็ว ว่าพ่อกับลูกเขาจะกิน
เอาเดี๋ยว
เอาเลย
กันแบบไหน
พี่เว
สวัสดีครับสบายดี
เกีย จริงจริงเหรอวะ
ตามกัน
จริงป่ะ
เป็นอะไร เป็นน้ำเผ็ด เป็นไหม
เผ็ด
เป็นไงรสชาติของชีวิต
เผ็ด แมลง
ชีวิตสู้กลับใช่ไหม มันดีใส่ตากันเด้ เอ้ยศพแดงมากเลย
นี่มีขนม
เย่ กินไม่ได้
ให้พี่ก้มกินก่อนนะเดี๋ยวมันจะดีดตากันมองพี่กินนะ ใครจะร้องไห้ก่อนกัน
ใคร แข่งกันมาพี่ไปเป่ายิ่งฉุบใครแพ้กินไหม เอาไหม มาใครแพ้กิน เป่ายิงฉุบ
กิน
พี่เป้
เหรอ
หนูชนะไม่กินนะ
เกลียดนะ
พี่เป้เป็นยังไง
ก็ปิดน้ำหรือยังเป้
ยายิงยาวเป่ายิงฉุบ
กิน
ปิดน้ำหรือยังคะ
ฮะ
ปิดน้ำหรือยัง
ปิดแล้ว
ไม่กินได้ไหมกินแค่นี้ก็ได้
แล้วแต่
ก็ต้องกินอะไร
อืม
ทดสอบหม้อใหม่
นะ กิน
อีกแล้วเหรอวะ
อืม ไป กิน
ทำไมกินนี้แพงปะ เผ็ด ใครกินน้ำก่อนแพ้เหรอ
อืม ไป กิน กิน
เออพี่น้องกินน้ำ
กิน พี่เหรอ ยกขึ้นยกขึ้นของเจ้า
กินก็ไป โดน
มีแต่ขี้จิ้งจกเต็มไปหมดเลยดูดฝุ่นออกแล้วนะ
โดน
มันก็ยังมีอยู่
กิน
จิ้งจกจิ้งแกะ
กิน
เอา
กิน
กิน
อย่า กิน
ถ้ากินน้ำก่อนแพ้นะ
ปากแดงเลยอ่ะ อาวิปติ
มา กิน
นี่พี่ดองทั่วผู้งามงาม
มา เอามากัดหน่อย
กินหลอดนี่ไง
กิน
ล้างน้ำหน่อยนะ นี่อ่อน
เอาตัวน้อยๆมันอ่อน
อ่อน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 
เอามาตัวอ่อนไปสิเอาตัวแข็ง
ตัวผู้ บ้านเจเดือนเพิ่นอันนั้นเองเลยพี่น้อง ปลูกเองแบบว่าเอาไปถิ่มไว้ตามหัวตามสวน
กินเลยดีกว่าไม่ต้องเป่ายิงฉุบนะ
กล้วยงาม
คิ้วคิ้ว
มาไป
ถุงละ100 ถุงละ100
คิ้วก่อน
บาท อันนี้ก็ถุงละ100 บาท
บางครึ่งบางครึ่ง
ลำไยนี่ เอาเหี่ยโอ้เหี่ยโอ้บ่กินเจ้ากับโดนมาใส่ข่อย
เราเยอะดิพี่กินเยอะเอานะเด็บเพชรนะ
รวมกันหลด เหงื่อแตกแล้วพี่
พี่น้องพอกันคลิปหน้าแล้วจ้า หัวฟูพาเขาไปซื้อ ทั้งพ่อทั้งลูกเขา เขาอยากกินเกาหลีเขาว่า เบิร์ดเอดแตก บอกว่าให้ต้มอีกเอาถุงหนึ่งไหม คุณน่ะ หมักแนวนั้น ที่ไม่เคยกินมาหอดไก่ปะนี่ที่ไม่กินต้มมาม่าบ่กินเลย หากินป่นกินเจียวแซ่บๆบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เจียวปลาแดก
เออเหงื่อแตกแล้ว น้ำ
เจียวปลาร้าคุณแล้ว เอาพอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งจ้า
ไปแต่